อิหยังสาน่ะ
แม่กิซอน
น้องเนยก็ขึ้นมาแล้ว แมงจีซอนปลาลุงเอ้ยซื้อ ไปกินมื้อแลง
ขวบไปเลย
หลายอีหลีพี่น้อง ฮะ อิหยังลูกอิหยัง
มาไงแม่
หืม มักแตงตะลุ ดอกมักซังอันนั้นน่ะ พี่ขนม
โอ้จะทู่ เราทำมาหน่อย นี่
ไปแล้วก็ซื้อโดนๆได้ออกไปเนาะฮัมเนาะ โดนๆได้ออกไป ซื้อให้เพิ่นถุงหนึงอันนี้ก็ได้ ละลายเพิ่นมักกินก็บ่ให้เพิ่นกินหลายดอกปลาลุงเอ้ยโดนๆได้กินขนมมาก็ได้เพราะว่าเฮารู้อยู่ว่ามันบ่ดีต่อสุขภาพ
ไม่ใช่บ่
อยากให้เพิ่นได้กิน เนี่ยเท่านี้ละแหน่จกกระด้างทำเนื้อไปเก็บให้น้องเลยลูก เพิ่นเบิดซะมันแล้วเพิ่นบ่กินแล้ว ถุงหาสิพันถือว่าคุ้มอยู่ได้ปะลุงเฮาคิดว่า ว่าอยากกินมาแต่โดน
มันไม่ได้สองมันมาดิไม่ขอให้เลย
ไปใต้ก็บ่ได้มันตู้เฮาบ่เสียงดังอันนี้เขาใส่หลอดไฟต่อแล้วก็
อีหยังอะไรวะนะ
เปิดตู้นำมันจังมาซำเนี่ย
อีหยัง
แมงจีซอน
สื่อ
อันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อซื้อ หมากแคนตาลุเดี๋ยวมื้อแลงสิปาดสู่ครอบครัวกิน เนยว่าเด็กๆ
อยาก ตาโกโก้
โอ้ย กินข้าวบ่เพิ่นกินข้าวบ่นี่
หมดแล้ว
ปาโถ กินน้ำเนี่ยให้น้องในก้อนนึงลูก อ่าพอ เออเฮ้ยอยู่หัวขอบขอบใจเด้อว่าสิ
อินตันแยงปะ
บ่น่ะชาสิอาบก่อนน่ะชา อาบน้ำก่อน อ๋อชวนน้องบ่อืมเป็นตาสร้างตาสร้าง ผู้
ใหญ่มากจะเป็นอะไรเนาะใหญ่
ป้าป้าลุงเอ้ย
ใหญ่มากคือคือมาลูกพงน่ะ
อืม
มาลูกพงเป็นตะแพงเป็นตะแพง
เอากิน
โอ้ยนุ้ยนุ้ย
เนยมาแล้วอย่าลืมมันเอาอย่าลืมเอาออกเด้อร้อย คำมันห้องให้มันกินข้าวซะก่อนนี่ กินข้าวอยู่ไห้ <laughs> เวลาหิวยามใดแล้วก็แอบผู้เจ้าให้ผู้เจ้าย่อลงไห้กินแล้วก็ออกมาเบิ่งดูหมาตัวนี้
คนน่ะอยากเขาให้อยู่พร้อมนะ
อืม
จะพร้อมเด้อ
เพราะว่าถ้าเกลืออยู่นอกนั่นชุ่มหมาใหญ่สิญาติแล้วก็สิคบหมาน้อยก็เลยเขาเกลืออยู่ไห้จบเลย
บ่ห้องบ่แอง
อืม หนึ่ง <laughs> โอ้ยดอกไม้มายาได้เป็นคนปลูกตัวนี้นะ บ่แม่นเฮาตัวนี้ เฮาปลูกตัวนี้ ทั้งทั้งตัวนี้เราปลูกนะ เรามาปลูกงามงาม
ข้าวถึง
นะฮามเนาะ งามบ่มาหามอย่าไปเฮ็ดเด้อ
ถึง
เด่นกับเอื้อยเด้อ โดยแม่สิลงไปส่งพุ่นกับพ่อเด้อ ได้ยินบ่ ดอกไม้มาหามงามเบิ่งเด้อเด้อได้มัวแต่เส้นอย่างเด้อ ย่านน้องลอยลอยลงนองเด้อ
พูด
มาพี่หามมาลองทางพี่ลูก อ่ะ เรียนอยู่เท่านี้แล้วมาหามนะ ไปเบิ่งพอมาหามส่งพุ่นก่อน โอ้ อัดอัน อกข้าวโพดไว้พ่อลุงเอ้ยเดี๋ยวสิปลูกมาพี่พี่พี่ทางพี่ลูกมาพี่ให้เบิ่งน้องนะ เสือเด้อ อุ้ยแตกงอก อบแล้วนี่แตกงอกแล้วมือก็สิลงลุมปลูกแล้วนี่ ลงมาสวนอีกแล้วว่าลุงเอ้ย มึงแตกงอกสนั่นเลยข้าวโพดก็ได้ มือสิลงเม็ดวะ ลงใน ลมๆแน่ปะลุงเอ้ย ห้ามก็อยู่กับเอื้อยให้เอื้อยเบิ่ง ต้ม สบายดีว่าสุขุสุคน กระจกเป็นอะไรมันนะป้อ
จะพอจะได้มากระจก
สบายสบายดีเด้อพี่น้อง
เอามาอย่างมากระจก สบาย ล่องน้อยๆนะมากระจกขุด
เดี๋ยวไว้นะ ว้าวเสียเมียบักจก ว่า
ตัวแล้ว เดี๋ยวจะเลือกเด้อ ไม่ได้อีกก็เอาหนูเด้อ พอได้เอาตัวมันเบาแล้วผมปวดแขนนี่ ล่นก็ได้ง่ายก็ เอามาแบบได้บาทเอาเบิ่งดู ยาน่ะมันข้นค่ะมันก็ล้นค่ะ ยาซับเนี่ย นี่มันก็ลงพื้น มันเมื่อยมันกระจก
กระจกเอามันไว้ทน
ไว้ก็บ่ได้เอ็นมาตรฐาน
แท้บอกกระจกหน่อยจัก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 เนาะ
บ่หาเอากระจกขยันมา
จกไปเนาะเนาะ
ก็เมื่อนะเบิ่งไม่จงไว้ไป
น่าทำไมสัตว์ถือกล้วยเหี่ยว ออกแรงงานยามแลง สี่ข้องหนึ่งดอกไว้สิปลูกอันมัน ต้องเบิ่ง
สี่บ่ หาข้องผู้
หาน่ะ
หาข้องกับบักยาวๆน่ะ
ตัวขี้มัวแม่มีอีกชม
ตัวไปเปียกแล้วเขาจะเอามาหดบุกโพดตัวน่ะ มาลงกับปุ้ยเลยก็หดเลย
จะสิไปโมแรง
เออ
รัดของสัตว์
เป็นน้ำพอมินี่นะ
เดี๋ยวยังไปเอา
พอ เอารถจักรมาไปเอา มันมีสเล็กสเล็กตาก เอาไปสอมยก พอได้แก่
ว้าย แต่กระจกมันหนักกว่าลูกเลย
นะเป็นยังไงเทียมมันยังปวดแขนน่ะ
เฮ้ยสุดคลอง
ชุดข้องเลยอ่ะ
ลองมาส่วนขยันมึงดูมาส่วนอันธรรมดาทำมึงดู ส่วนนี้ไม่อยากขาวบ่ นะ
นักแต่นี่แล้วปวดแขนเนี่ยเทียมยังปวดแขน
ทำของควรนะ ให้แต่ดินมันยังซุ่มยังอ่อน ถ้าเป็นดินดาแข็งๆนะโอ้ย มันจะไม่ได้
สุดคลองหนึ่งก็จนยาว
หมากมันนักแค่เนาะอ่ะมาก่อนมาเลย โอ้ลมขนาดเลย
เหลือออกเชยลมๆเลย
<laughs> แต่มันเห็นยังห่อนะแห้งเขาปลูก ปลูกบักพริกสิได้เงินดีเขาว่ะ รอเบิ่งปีนี้พริกแพงได้พริกยังแพงอยู่ผู้ใดปลูกทันน่ะโอ้ย ได้ขายดี ใครแต่ดินมันยังลม แตงโมเราก็หาก็เห็นเบี้ยหนึ่ง
นี่ยานี่บอก
มียาให้มียาให้แล้วก่อน มันปลูกให้นี่บ่ให้แล้ว
อืม เอามาสี่มื้อ
ข้างในมันยังยังอยู่ติ
ยัง
หมาเห่า เขาจะมาหางัวหาควายบ่
เอาไผ เสา
ป้าโถ สาวมาส่ง